โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว ICS BLE นะครับ หรือ Black Leopard I นะครับผม APX นะครับ ตัวนี้เป็น APX นะ มาดูสภาพกัน ตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับ ให้ดูสภาพตัวนี้มาพร้อมกับหัวคอมนะ ราคา 3,500 บาท ฟรีค่าจัดส่งพร้อมเล่น 3,800 บาท ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับ ให้ดูสภาพนะครับ เนี่ย สภาพนี้คือมือหนึ่งเลยนะครับ มีรอยแค่ผม test ยิงตรงนี้เองนะครับผม ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นยิงลายนะครับ 6 mm นะครับ BLE Black Leopard High นะครับผม นี่คือไม่มีรอยเลยนะถ้าผมไม่ยิงไม่มีรอยเลย ตัวนี้มาพร้อมอะแดปเตอร์เลยนะครับ นี่ผมบอกว่ามันพร้อมอะแดปเตอร์เพราะว่าอะไรหนึ่งอะแดปเตอร์ ICS ถ้าคุณอยากได้คุณต้องสั่ง pre-order นะครับ ซึ่งร้านเขาไม่ได้มีขายเลยนะครับ ตัวนี้คุ้มมาก 3,500 ได้พร้อมอะแดปเตอร์ด้วยเผื่อท่านจะไปใส่ silencer ลูกเรืองแสงอะไรต่างๆนานานะครับ นี่คือสภาพแม็ก โอ้โห เนี่ยถ้ามีกล่องนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ใสมาก ให้ดูภายในกัน ถ้าไม่เปิดภายในให้ดูคุณก็ไม่เชื่อว่ามันใหม่ นะครับ ปึ๊บ มาดู เนี่ย บ้าไปแล้ว เนี่ยคือมือหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีรอยถอดเนี่ยคือมือหนึ่งเลยนะคุณเห็นไหมว่ามันสภาพใหม่จริงๆนะครับ ดูภายในดิ ใครได้ไปตัวนี้ก็คือมือหนึ่งเลยนะ คุ้มมากนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าท่านใดได้ไปนะครับผม วิธีการเอาใส่ก็ดันกลับให้สุดดึงสไลด์ถอยหลังตบกลับแอปลั่นไกโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรสุด ตัวนี้เป็น safe ไกนะครับ มีระบบ safe นะปลด safe ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลั่นไกได้ อันนี้เป็น safe นะครับ อันนี้มีตัว ปลดแขวน สไลด์สองฝั่ง ซึ่งผมก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็มีที่ปลดแม็กทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาสำหรับคนถนัดทั้งสองข้าง นะครับ โอ้ใครได้ไปตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเหมือนซื้อมือหนึ่งนะครับ แถมมีตัวนี้ให้ด้วย เพราะว่าถ้า ICS เนี่ยตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเขาต้องสั่งซื้อต่างหากนะครับ และรอของนานมาก เพราะว่ามันบ้านเราไม่สามารถใช้ร่วมกันได้กับค่ายไหนเลย ผมลอง test แล้ว ทั้ง WE ทั้ง เบลค่ายจีนและไม่สามารถใช้ร่วมอะไรกับเขาได้เลยนะครับ ต้องเป็นตรงรุ่นเท่านั้น ใครได้ไปตัวนี้คุ้ม นะครับบอกเลยว่ามือหนึ่งชัดเจนใหม่มาก นะครับผม โอเค ประมาณนี้ไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ICX Black Leopard หรือ BLE นะครับ BLE APX APX หรือ XAP จำอะไรแต่ละชื่อตามชื่อต้นคลิปที่ผมบอกไว้ ตามปกคลิปแม่งจำยากเกิน นะครับง่ายๆคือ Black Leopard Eye นะครับ หรือ เสือดำนะครับ Black Leopard เสือดาวเสือดำนะครับนั่นแหละ นะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะครับเพราะตัวเนี้ยได้ราคานี้ไปถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเจ้าตัว ICS ตัวนี้มันหายากนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมลืมบอกต้นคลิปว่าศูนย์หน้าศูนย์หลังมันแต้มสีเพราะว่านะครับมันจะออกสีเขียวๆท่านเห็นไหม สีเขียวเนื่องจากอะไรมันเป็นศูนย์เรืองแสงนะครับ ICS ให้ศูนย์เรืองแสงมาทุกรุ่นสำหรับปืนสั้น นะครับบอกไว้ก่อนนะสำหรับปืนสั้นทุกรุ่นเนี่ยเขาให้มาเลยนะครับ คุ้มมาก ยิง นะครับแล้วตัวนี้คุ้มเพราะว่า ได้ตัวอะแดปเตอร์เพราะอะแดปเตอร์ ICS ท่านต้อง pre-order ท่านต้องสั่งนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสั่งท่านเอาไปได้เลย นะในราคาที่ผมแจ้งไปต้นคลิปคุ้มตัวนี้ นะครับมาแก๊สกัน กดค้างไว้ 6-10 วินาที ค่อยๆปล่อยนะครับ เรียบร้อย เอาที่การใส่ลูกของเจ้าตัวนี้นะครับมันก็มีช่องให้เหมือนเดิมแล้วก็เกี่ยวผมชอบ ICS อย่างหนึ่งมันจะเป็นติ่งเล็กๆอย่างเงี้ยให้เรานิ้วเกี่ยว โคตรดีเลย แล้วก็ speed load ลงไปนะครับ โหลดลงไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาวัดความแรงกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะครับผม มาเลยวัยรุ่น279 recoil หนักนะ ไม่ขึ้นนะครับ275 283โอ้ ความแรงน่ารักนะครับไม่เกิน300นัดแรก279นัดที่3นัดที่2 275นัดที่3 283ลงสนามได้ยิงเอามันแต่ recoil หนักมาก ICS recoil หนักนะครับ หนักพอๆกับ WE แต่ feeling มันรู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่านะครับผมบอกในคลิปนี้นะว่าพวก ICS เนี่ยในความรู้สึกผมจับมา ตั้งแต่ซ่อมด้วยแล้วก็ซื้อขายด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่า ICS น่ะจะเป็นตัวที่ recoil หนักจริงนะครับแต่มันไม่หนักเหมือน WE WE มันหนักตรงที่ว่าเหมือน recoil มันเขาเรียกว่าหนักแบบหยาบๆคือหนักจริงแต่ไม่รู้สึกถึงความนุ่มลื่นของสไลด์นะครับแต่ ICS มันหนักจริงแต่รู้สึกถึงความนุ่มลื่นของสไลด์ก็คือมันรู้สึกว่ายิงแล้วมัน smooth อะครับมันไม่กระแทกแบบเจ็บๆอะคือไม่กระแทกแรงจนเวอร์อะครับแต่หนักเหมือนกัน recoil หนักเหมือนกันแต่รู้สึกถึงความ smooth อะผมอธิบายไม่ถูกนะครับถ้าใครเล่น ICS พวกปืนสั้นอยู่เนี่ยพวกปืนแก๊สผมแนะนำว่าจะรู้ feeling นี้ดีนะครับถ้ายิงไปเปรียบเทียบ WE WE มันจะถีบหนักแต่มันจะรู้สึกถึงความหยาบของความหนักนะครับแต่ ICS ผมรู้สึกว่ามันถีบแล้วรู้สึกความนุ่มของมันอะผมอธิบายไม่ถูกนะครับ ถ้าใครมีทุนเอาไปลองเล่นเองดูผมแนะนำแล้ว ICS เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเล่นนะครับเพราะว่ามือหนึ่งเขามาแรงมากแล้วตัวนี้ถือว่ามาในราคาที่คุ้มนะครับแล้วก็บวกกับที่ระบบ ICS เนี่ยเขาเซตมาดีแล้วนะครับมาดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้า10เซนระยะ10เมตรนะครับอันนี้นะครับอันนี้ถังดำนะไอ้ตรงเนี้ย ถังดำอันนี้ก็เป้า10เซนนะครับ อุ้ยถือว่าพอใช้ได้เลยนะ เป็นปืนใหม่ที่สภาพเดิมโรงงาน ตอนนี้ก็จะพอใช้ได้เอาง่ายๆคือในระดับ ใช้ว่าปานกลางแล้วกันนะไม่ใช่พอใช้ได้พอใช้ได้คือมันอาจจะยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง นะครับใช้คำว่าพอใช้ได้สำหรับตัวนี้นะกับเป้าระยะนี้ขนาดนี้นะครับเป้านิดเดียวเองนะ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ยิงปานีตด้วยนะอาจจะลองปานีตดูนะครับเนื่องจาก มันต้องลองปานีตอยู่ประมาณสักช่วง 1-2 นัดแรกนะครับเพื่อดูว่ามันยิงตรงยิงอะไรแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ย โอ้ สมราคาที่เป็น ICS นะครับ ICS ส่วนใหญ่จากโรงงานแต่ ICS จะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอนะ ก็คือเวลายิงไกลมากๆเนี่ยลูกเขาจะไม่ได้พุ่งและตกเลยนะครับถ้าเราเคยเล่นบีบีกันจะรู้ดีว่าลูกมันจะออกปุ๊บแล้วมันจะตก นะมันจะพุ่งแล้วมันทิ้งตัวลงไปนั่นคือมันหมดแรงแต่ ICS มันจะวิ่งแล้วค่อยๆตก แบบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เวลาเรายิงออกจากปากกระบอกนะมันจะออกมาแบบนี้แล้วมันก็จะตกลงไปเลยอย่างนี้แต่ ICS อะที่ผมเห็นอะมันจะวิ่งตรงแล้วค่อยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ระยะไกลนะนี่ผมสาธิตให้ดูแค่ใกล้ๆครับให้รู้สึกถึงความหมายของมันนะครับผมว่า ICS ทำมาดีนะครับทำมาดีเหมาะเลยใครอยากไปซ้อมมือนะครับระยะใกล้ๆเนี่ย5 เมตร 10 เมตรเนี่ยผมว่า ICS เป้าใหญ่ผมว่าเข้าทุกเม็ดนะครับแต่ผมอยากลองไอ้ถังดำเนี่ย กับแก๊สเดิมไม่ต้องเติมแก๊สนะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ โอเค แก๊สเท่าเดิมนะครับกระสุนกี่นัดวะ2 4 6 8 10 12ประมาณ14นัดนะครับรอบแรกก็น่าจะประมาณนี้ประมาณเท่ากัน กับถังดำนะครับระยะเพิ่มอีกประมาณ1 เมตรนะครับโดยประมาณเป้านั้นประมาณสัก อีกเท่าหนึ่งของมันแล้วกันของเท่าตัวของเป้าเล็กนะครับอยากรู้ว่ามันจะยิงโดนไหมนะครับแต่ผมว่ามันโดนแหละแต่ผมจะลองเป็นแบบ double นะครับดูว่ามันจะซ้ำเป้าได้ไวแค่ไหนนะครับ เนี่ยเห็นนะพอเป้าใหญ่ขึ้น มันก็ง่ายขึ้นนะครับพอเราซ้ำไวๆปุ๊บมันมีโอกาสโดนทั้ง2เม็ดติดกันทุกครั้งนะครับที่อาจจะไม่ได้ยินไม่รู้ในกล้องมันได้ยินเสียงไหมนะเพราะว่า มันอยู่ไกล นะครับเพราะมันเป็นถังด้วยถังมันเสียงมันจะแน่นๆหน่อยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อน ดึงสายถังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องแม็กเหมือนเดิมครับยิงเสร็จแล้วคาแก้ไว้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงว่ามันจะรั่วจะซึมจะอะไรต่างๆนานาใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าได้สนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Airsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ